สวัสดีวันศุกร์ครับ
วันเสาร์ครับ
ฮะวันเสาร์อ้าวเอาละ
วันเสาร์แล้ววันเสาร์แล้ว
เริ่มต้นก็เพี้ยนละ วันนี้วันเสาร์นะครับ
<laughs>
วันนี้ก็เอามีดนะมีดที่ทำเสร็จแล้วนะครับออกมา ให้ FC ช่างแกะได้ ซื้อหานะครับนะ อันนี้เป็นมีดเกษตรนะครับนะมีดเกษตรเนาะอันนี้เป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บ เกษตรนะครับ ใบดำนะครับใบดำ ยาวเท่าไหร่12 นิ้วนะยาว11 นิ้วนะครับนะ12 นิ้ว นะ12 นิ้ว11 12 นิ้วนะครับประมาณเนี้ย 11.5 11.8 นะอันนี้12 นิ้วนะครับ มันเป็นงาน handmade นะครับนะ ยาวไม่เท่ากันสักเล่มนะครับนะ ก็เป็นมีดที่ช่างแกะ ทำเพื่อ FC นะครับนะช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับนะ ผู้ที่FC ช่างแกะที่อยู่ในเมืองใหญ่นะครับนะอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ จะกลับบ้านกลับช่องนะครับมีของฝากแล้วหรือยังนะครับนะ เรื่องอาหารการกินนะไม่ต้องซื้อไปฝากทางบ้านนะครับพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ซื้อของกินนะครับกินแป๊บเดียวมันก็หมดนะครับนะ ซื้ออันนี้ไปให้ญาติดีกว่านะครับ เอาไปให้พ่อเอาไปให้แม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่เพื่อนฝูงนะครับนะ เอามีดช่างแกะเนี่ยนะครับ ไปเป็นของฝากนะครับนะ อันนี้ก็ทำขึ้นมาปีละครั้งนะครับนะ ก็เป็นของฝากนะครับราคาก็ไม่กี่ร้อยนะครับนะ ก็ถ้าซื้อนะครับเล่มหนึ่งนะครับแถมหินก้อนหนึ่งนะครับอันนี้นะอันนี้เป็นหินอัคนีนะครับนะ หินอัคนีนะครับอันนี้ คมไวนะครับ คมไว เป็นหินกินเหล็กนะครับนะ หินกินเหล็ก นี่ครับวิธีฝนมีดช่างแกะนะครับ เอียงประมาณเนี้ย15หรือ20 องศานะครับถูไปข้างเดียวนะครับ มีพี่บางท่านถามว่า วิธี ฝนมีดช่างแกะนี่ฝนยังไงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คนอื่นอาจจะไม่ฝนแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามีดผมเนี่ย ผมตั้งคมมานะครับนะประมาณ20 องศานะครับนะ ถูไปข้างหน้าเรายกถูแล้วยกแล้วยกนะครับนะ อันนี้ก็จะคมมากเลยนะครับนะ ก็ ซื้อหากันได้นะครับ650 บาทแค่นั้นนะรวมส่งนะครับ ได้หินอีกก้อนหนึ่งนะครับนะหินอัคนีดูเนี่ย ดูรอยนะหินอันนี้เป็นคราบเหล็กนะครับนะ หินเนี่ยไม่ค่อยสึกนะครับ มันจะเหล็กเนี่ยมันจะคมในตัวมันนะ มันจะเป็นหินกินเหล็กไม่ใช่เหล็กกินหินนะครับ บางทีเนี่ย ไอ หินกากเพชรเนี่ยสู้ไม่ได้นะนี่เป็นหินธรรมชาตินะครับชื่อว่าหินอัคนีนะครับ ส่วนอันนี้นี่เป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บลงยันนะครับลงพระคาถานะครับนะ มีดเหน็บอันนี้ ขายดีมากครับคราวแล้วเนี่ยคราวแล้วสั่ง คราวแล้วทำมานะครับไม่พอขายนะครับทีนี้ว่ามี แบริ่ง วงเล็กนะครับมีแบริ่งวงเล็กก็เอามาตีนะเอามาตีเป็นมีดเนี่ยให้ FC ช่างแกะได้ เอาไว้ใช้นะครับเอาไว้เป็นมีดมิ่งมงคลประจำบ้านก็ได้นะครับนะเพราะว่าลงพระคาถานะครับ อันนี้ก็ลงนะครับเนี่ยครับปอกมาเนี่ยครับเนี่ยสวมเข้าไปในรูนี่เลยนะครับสบายเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันหล่นมันหลุดนะครับนะ นะครับ อันนี้เป็นมีดเหน็บเหล็กแบริ่งนะครับ ราคาเอาไม่แพงเท่าไหร่ครับ 1,250 บาทนะครับ 1,200 หรือว่ายาว 1,200 พอ นะ
เอาให้ FC ปีใหม่ 1,200 ก็พอแล้วครับ
1,200 แถมหินก้อนหนึ่งนะ
ได้เลยครับจัดไปเลย
อย่างเงี้ยครับ เอาเลยครับช่างแกะเมียช่างแกะใจดีอยู่แล้วนะ ก็มีไม่กี่เล่มอ่ะนี่มีกี่เล่มนะ
6 เล่มครับ
6 เล่มแค่นั้นนะครับนะ6เล่มแค่นั้น อันนี้มีอยู่ เป็น10เหมือนกันนะครับนะอันนี้ราคา650นะมีดเหน็บนะครับ อันนี้เป็นดาบศอกนะครับดาบศอกโบราณนะครับนะนี่ลงอักขระด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะสะมาอุนะครับ อันนี้ก็ อีกด้านนี้ก็เป็นบารมี30ทิศนะครับ อิติปารมิตาดิงสาอิติสพัญญุมาคตาอิติโคริมนุสโตอิติปิโสจัตเตนะโมนะครับนะ อันนี้ฝักเนี่ยนะครับ อายุ เกิน30ปีแล้วนะครับนะ แกะสลักอันนี้เป็นไม้สักทองนะครับแกะงานศิลปะนะครับศิลปะพื้นเมืองนะครับเป็นแกะเป็นลวดลายเครือเถานะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ร่วม30ปีแล้วอันนี้นะเฉพาะฝักนะครับ อันนี้แต่ว่า ไอ้พวก ใบกับด้ามนี่ก็เพิ่งทำมานะครับเพิ่งทำใส่แต่ว่าอันนี้เก็บไว้นานแล้วเมื่อก่อนนี่ทำเป็นมีดตัดลูกนิมิตนะครับนะ และสมัยนั้นนะเขา งานแกะสลักนี่มันเยอะเกินนะครับ เขาก็อยากได้แบบผักหวายนะครับก็เลย ถอดเก็บไว้นะครับนะมีอยู่แค่6เล่มนะครับนะ อันนี้ก็ 2,200 บาทนะครับผมจะลงยันให้นะครับนะลงยันกับมัดเชือกแบบเนี้ยเห็นยันชัดไหมน้อง
เห็นครับ
งามไหมงามไหมเข้มขลังดีนะ
สวยมากเลย แล้วนี่แถมหินให้ FC หน่อยได้ไหม
แถมทุกอย่างนะครับนะ แถมหินเนี่ยมีอยู่นะครับนะ มีอยู่แถมให้ช่าง ให้ FC ช่างแกะนะครับ อันนี้มีดเนี้ยรับประกันทุกเล่มนะครับนะความ คงทนความแข็งแรงนะครับผ่านมาตรฐานอุตสาหะแกะหมดนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตะปูนะครับเนี่ยตะปู3 นิ้วนะ ก็ ดูเล่นๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ ดูไปเล่นๆช่างแกะกกตะปูนะครับนะ นี่ ไม่ดีจริงก็ไม่เอามาขายนะครับนะเนี่ย เป็นอันนี้ก็เป็น high carbon นะครับนะ high carbon นะครับนะ high carbon เป็นไอ จะประเภทเนี่ยครับ มันจะ เอามาจากเนี่ยครับ high carbon นะครับ มันจะเอา เป็นดาบก็ไม่ได้นะครับมันจะเอาเป็นมีดสั้นก็ ขี้เกียจทำด้ามนะครับก็เลยเอาเป็นมีดใช้งานนะครับเนี่ย ก็มันทนดีนะครับนะ ทนดีคมด้วยนะคมด้วย ชุบชุบ นะครับ นะต้นปาล์มเนี่ย เหนียว นี่เริ่มแห้งแล้วนะเริ่มแห้งแล้ว นะครับ
โอ้ไปนู่นเลย
<laughs> เอาละทีเดียวพอละ เดี๋ยวกระเด็นใส่ หน้าเมียไม่ดีนะ เนี่ยครับ650 บาทนะครับมีอยู่ เป็น10เหมือนกันนะ เอาไปฝากเพื่อนฝากญาติพี่น้องนะครับตามต่างจังหวัดนะครับนะทันอยู่นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
อยู่ที่ 27ครับ
28 27ล่ะ27 28 29 30 31เนาะ4 วันนะครับ ไกลสุดเนี่ยอีสานกับปักใต้นะครับ2 วันนะผมส่ง EMS นะ แล้วก็ ถ้าภาคเหนือนะครับกรุงเทพกับ ภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับวันเดียวถึงนะ กรุงเทพนี่วันเดียวถึงแต่ต่างจังหวัดอีสานหรือว่าทางใต้เนี่ย2 วัน ส่งด่วน EMS นะครับนะ ไม่ธรรมดา ครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับนะ ฝากไว้แค่นี้ใครอยากได้ดาบตาเต่านะครับ อยู่ที่บ้านนะครับใครอยากได้ก็บอกมานะครับผมก็จะแบ่งให้นะครับ เดี๋ยว หมดแล้วก็จะทำขึ้นมาใหม่ได้อยู่ครับพอดี เจออาจารย์ละเขาบอก อยากได้ก็ไปหานะครับ ก็มีที่บ้านก็ขายอยู่นะครับขายหมดละ
สี่เล่มวันนั้นก็หมดไปแล้ว
<laughs> หมดละ4 เล่มก็หมดไปละ ก็อยากได้ก็ที่สะสมไว้นะก็บอกมานะครับจะแบ่งให้ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้650นะ อันนี้1,200 บาทนะ มีฝักด้วยราคาพร้อมส่งนะครับ อันนี้ขาย 2,200 นะครับมีฝังตองด้วยนะฝังตองลงพระคาถาเลย นี่ครับอันนี้เป็นแบริ่งนะครับแบริ่งนะครับ
สวยนะ
แบริ่งเหมือนอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ทิ้งผิวไฟนะครับ เนี่ยครับอันนี้นะไม่ธรรมดานะมีดนี้ขึ้นโชว์ได้นะครับนะเนี่ย อันนี้เป็นฝีมือเก็บงานละเอียดของ แฟนผมนะครับเนี่ย ก็ วันนี้ก็อำลาก่อนนะครับเจอกันนะครับใกล้ปีใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวใกล้ๆวันปีใหม่จะมาอวยพรให้นะครับ
สรุปแล้วซื้อชุดนี้แถมหินทุกอันเลยเนาะ
แถมทุกก้อน <laughs> แถมทุกก้อนนะ
อ่า แถมทุกเล่มนะ
แถมเล่มละก้อนนะเล่มละก้อนนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเค
ก็ไม่เป็นไรปีใหม่ละไม่มีอะไรให้เนาะก็เอา นี่แหละเกี่ยวกับมีดกับพร้าเนี่ยแหละครับ วันนี้สวัสดีกันครับสวัสดีครับ